ตอนที่สิบเจ็ด กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอรายการสาระน่ารู้ทางการเกษตร ท่านผู้ฟังครับสาระความรู้ทางการเกษตรวันนี้ขอเสนอเรื่อง การควบคุมศัตรูพืชโดยชีววิธี การควบคุมศัตรูพืชโดยชีววิธีหมายถึงการใช้สิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือสิ่งที่มีชีวิตที่มนุษย์ส่งเสริมสนับสนุนเพาะเลี้ยงให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น เพื่อช่วยในการควบคุมศัตรูพืชไม่ให้เกิดการระบาดทำลายพืชผลที่มนุษย์ต้องการปลูกขึ้น สิ่งมีชีวิตที่มนุษย์ใช้ในการควบคุมศัตรูพืชนั้นได้แก่ตัวห้ำตัวเบียน สัตว์อื่นๆเช่นนก สัตว์เลื้อยคลานชนิดต่างๆไส้เดือนฝอยเชื้อโรค และอาจจะหมายรวมไปถึงการปรับปรุงพันธุ์พืชให้มีความต้านทานต่อการระบาดทำลายของแมลงศัตรูพืชอีกด้วยครับ พบกับรายการสาระน่ารู้ทางการเกษตรได้ในครั้งต่อไปสนใจสาระทางการเกษตรขอมาได้ที่ฝ่ายวิทยุการเกษตรสำนักพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยีกรมส่งเสริมการเกษตรเขตจตุจักรกรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์โทรศัพท์ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า หก สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า